สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Onny Ren Fight Lin วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตุ๊กตาทั้งหมดที่เรามีอยู่ โอ้โห วันนี้คงรีวิวไม่ทันน่ะเนาะก็ต้องนอนด้วยตุ๊กตาเยอะมากมีทั้งตรงนู้น
นู่น
ตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ข้างนอกอีก
ใช่เยอะมาก
เยอะมาก
เลยวันนี้ขอรีวิวเฉพาะตรงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยววันหลัง
โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย อ่ะ ตัวแรกนะคะทุกคนตามมาเร็ว
ตัวแรกตามมาเร็ว
ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเด็กผู้หญิง
อันนี้ของน้อง อันนี้ของน้อง
อันนี้ของเอลินนะอ่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีนะคะ โอเคแอมมีแก้มน่ารักน่ารักด้วย ต่อไป ก็จะเป็นตุ๊กตาที่พูดได้นะคะอันนี้ผมไปแต่งหน้ามันเลยนิดนึงก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะลองพูด กดยังไง
กดอย่างงี้กดอย่างงี้
เอ้ย
Hi mommy.
นี่พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ชื่อ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
Iron Man Iron Man สามารถเต้นได้นะ แต่ตอนนี้มันพังไปแล้ว
ใช่มันพังไว้แล้ว
ต่อไป เป็นตุ๊กตาหมีหมีนะ แล้วก็จะใส่เสื้อจุฬาด้วย ใส่เสื้อสีแดงน่ารัก ต่อไป นี่คือตุ๊กตาที่ชอบที่สุด อันนี้นะคะเป็นแม่โพนี่ที่กำลังนอนหลับฝันดีอยู่นะคะ อันนี้มา ถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวรีวิวต่อให้ตรงนู้นนะ มันยังมีตุ๊กตาอีกนะแต่มันอยู่ไหนอะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวหลังมาต่อให้ อี พี หน้านะ บ๊ายบาย